โอ้วันนี้ไม่เที่ยวตลาดเหรอลูก เหรอ โอ้โห มาซื้ออะไรจ๊ะ เดินช้าๆหน่อยที่ลูก เดินช้าๆหน่อย มาซื้ออะไรเหรอ เหรอ นี่ เดินเดินช้าๆลูกเยลลี่อยู่นี่ เจอยัง นี่เจอแล้วลูกนี่ เจอแล้วสั่งเลยลูก
กินไหม
เอาไหนลูก
อุ้ย
อาทุจ้ายังลูก
น่ารัก
ทุจ้า
สวัสดีค่ะ มาเอาอันไหนเลือกชี้
เอาไหนลูก
ชี้เขาถ่ายรูปอยู่
หาเลย
ขอเข้ากล้องด้วยอันไหนคะชี้ชี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่อง YouTube จ้า YouTube
หา ยูทูบอันไหนคะ
เอาไหนชี้เลยลูก
ส้ม อันไหนอีกคะ เอาอันไหนอีกลูกสีแดงเอาอันนี้อันนี้สีฟ้าพ่อ
นี่นี่เอาไหมเนี่ย
เอานี้ไหม อ่ะ
อันนี้นะ
โอเคได้แล้วค่ะ
โอ้เอากี่อันลูก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงลูก
เอากี่อัน
ใส่น้ำแข็งใส่ด้วย
โอ้
ให้ดีใจดูดิชอบชอบดูนะ ยิ้มใหญ่ ขอบคุณนะคะ อุ้ยไหว้สวยขอบคุณค่ะ
หนูตามไปจ่ายที่ลูกเอาตังค์จ่ายเร็ว ตังค์ไปจ่ายนะคะ
เก่งค่ะ
รอตังค์ทอนก่อนลูกรอตังค์ทอนก่อน
ตังทอนด้วยค่ะ
รอตังค์ทอนก่อนขอบคุณด้วยนะคะ รอตังค์ทอนก่อนลูก
ยิ้มหวานแล้วลุงพอเร็วๆยิ้มหวานแล้ว
เอาขอบคุณก่อนลูกขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าฝากช่อง YouTube ด้วยลูกช่องอะไร
ช่องอะไรคะ คะ
หนูมิลินเหรอลูกหนูมิลินชอบสนุก
โอ้โห เออ
เออโอ้ยไป ได้ของแล้วเนาะ ไปกันเลย
ได้อีก
หนูซื้ออะไรอีกเปล่า ซื้ออะไรอีกเปล่าลูก